เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla นะครับ ปี เก้าห้า ครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ พร้อมจบก็ขับกลับได้เลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ CD มีฟังนะครับ สภาพสวยสีสันก็ตามรูปนี่เลยนะครับ ก็ดูโอเคครับ ไม่น่าเกลียด รถพร้อมใช้งานนะครับ Toyota สามห่วงทนหายห่วงนะครับ คันหน้าเรียบๆครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ ผ้าสลับกับหนังครับนี่นะครับ ด้านหน้าก็หุ้มไว้นะครับ หุ้มคลุมเบาะไว้ครับ เกียร์ออโต้ ตัวรถก็พร้อมใช้เลยทีเดียวครับ ภาษี หกหก เลยนะครับ ใช้กันยาวๆยันปีหน้าเลยครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางทำให้ชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ